สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคุณแม่แชร์ข่าวนั่นเองค่ะและก่อนจะไปรับฟังดวงเราก็ต้องคอยเตือนกันทุกคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเองค่ะและข้อนี้สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างนะคะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปค่ะ ขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์คลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะชาวราศีมังกรมาเริ่มฟังกันเลยนะคะช่วงเดือนตุลาคมปี 64 นี้ตลอดทั้งเดือนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างภาพรวมของคุณในช่วงนี้มีเรื่องที่จะให้คิดหลายเรื่องเลยทีเดียวเริ่มที่จะคิดวางแผนหาทางออกดีๆให้กับตัวเองอีกครั้งนะคะชาวราศีมังกรบางท่านมีดวงจะได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สมมุตินะคะบางท่านก็อาจจะมีการตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำตกลงทำแล้วมันจะได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะจะได้ดีกับชีวิตของตัวเองและบางท่านอย่างที่บอกเลยค่ะจะได้เริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆด้วยในช่วงเดือนนี้แต่คำว่าอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นสิ่งเก่าๆที่เคยทำมาแล้วแต่เป็นการหวนกลับไปทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเก่าและใหม่มีดวงจะได้ทำในช่วงระยะเวลานี้คนเดียวคิดหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะบอกได้คำเดียวว่าช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมังกรฟุ้งซ่านอยากให้คุณตัดปัญหาออกไปบ้างนะคะและอยากให้คิดทีละเรื่องอย่าคิดทีละหลายๆเรื่องไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะเครียดนะคะหาเวลารีแลกซ์และผ่อนคลายบ้าง เพื่อคุณจะได้กลับมามีพลังบวกให้กับตัวเองอีกครั้งนั่นเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้บางท่านถึงขั้นที่ว่าเก็บตัว ไม่อยากจะพูดคุยกับใครเพราะต้องใช้ความคิดนู่นนี่นั่นให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆค่ะเพราะท่านจะได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ชาวราศีมังกรเดือนนี้มีดวงจะได้รู้จักกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นคนใหม่ๆด้วยและจะได้เริ่มลงมือทำงานชิ้นใหม่ๆบางท่านก็ทำงานกับบริษัทใหม่ๆหรือเริ่มทำอาชีพใหม่ๆถึงได้บอกว่าให้มีสติให้มากๆสำหรับช่วงเดือนตุลาคมนี้อารมณ์มักจะหงุดหงิดง่ายในช่วงเดือนนี้นะคะเอาละค่ะเรามาเจาะลึกเรื่องของการงานกันเลยนะคะการงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งบางท่านก็จะได้ทำงานกับบริษัทใหม่ๆแต่เป็นสายงานเดิมๆหรือว่าคล้ายงานเดิมที่เคยทำมาก่อนได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆหรือบางท่าน เริ่มลงมือทำโปรเจกต์ใหม่ๆแต่ในบางท่านนะคะสถานที่ทำงานใหม่แต่สายงานยังคงเป็นสายงานคล้ายเดิมอย่างที่บอกหรือว่าบางท่านก็สายงานเดิมๆจึงกลายเป็นที่มาของความวิตกกังวลเกิดความกลัวเล็กๆผุดขึ้นมาในหัวใจนะคะในใจเลยแหละ แต่หากท่านไม่ได้ไปไหนยังคงทำงานที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยในบริษัทหรือว่ายังอยู่ที่เดิมยังอยู่ในบริษัทหรือว่าองค์กรที่ทำงานของคุณอยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนการทำงาน หรือว่าปรับเปลี่ยนเวลาการทำงานหรือไม่ก็นำโปรเจกต์เดิมๆหรืองานเดิมๆกลับมาทำใหม่กลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยบางท่านจะได้ร่วมงานกับทีมงานเดิมๆด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้และจะได้รับผิดชอบงานเพิ่มมากขึ้นช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันให้ระมัดระวังคนนะคะคนในที่ทำงาน เขาจะนำพาความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ฉะนั้นถ้าบางเรื่องคุณเงียบได้จะเกิดเป็นผลดีต่อคุณมากๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะถูกหรือผิดจะชอบหรือไม่หากเรื่องนั้นไม่หนักหนาสาหัสมากจนเกินไปพยายามอย่าแสดงความคิดเห็นหรือไม่ต้องไปอธิบายใดๆโดยเฉพาะเวลาที่คุณมีความโมโหนะคะไม่ต้องโต้แย้งใดๆค่ะหากจะต้องอธิบายให้ใช้สติในการอธิบายอย่าอธิบายตอนที่กำลังหงุดหงิดโมโหโดยเด็ดขาดนะคะแต่หากคนเลือกที่จะเงียบ สุดท้ายแล้วเขาจะแพ้ภัยตัวเองนั่นเองค่ะราศีมังกรเป็นราศีที่ใครทำอะไรคุณไม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะ นอกจากว่าตัวคุณเองจะทำร้ายตัวเองเท่านั้นค่ะอย่าลืมนะคะถ้าจำเป็นจะต้องอธิบายให้ใช้เหตุผลและให้ใช้สติในการพูด อย่า ช่วงระยะเวลานี้อย่าไประบายอะไรให้ใครฟังโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะในที่ทำงานนะคะและเรื่องสำคัญสำคัญด้วยช่วงเดือนนี้นะคะงานหนักและมีดวงจะได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้วด้วยหากไม่ใช่งานของคุณก็อาจจะเป็นงานของใครบางคนหรือว่างานของคนในที่ทำงานเดียวกันกับคุณนะคะและถ้าได้ยินได้ฟังอะไรมาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นการคำพูดที่บั่นทอนจิตใจหรือว่าคำพูดที่ดูถูกดูแคลนนะคะก็อย่าได้ใส่ใจค่ะคิดซะว่าเสียงนกเสียงกา คำพูด ที่ทิ่มแทงดูถูกไม่สามารถเพิ่มยอดเงินในบัญชีของคุณได้นะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ no สน no care ค่ะให้โฟกัสงานที่เราทำให้ทำงานที่เรารับผิดชอบอยู่จะดีกว่านะคะให้ทำงานให้ดีๆเอาแบบนี้ดีกว่านะคนอื่นไม่ต้องไปสนใจใช้ผลงานและความสามารถสยบคำดูถูกจะดีกว่าค่ะคำพูดไม่ต้องมีไม่ต้องไปติติงหรือว่าไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงนั่นเองนะคะช่วงเดือนนี้บางอาชีพงาน งานของคุณจะเข้ามาดีมากๆ เรียกได้ว่างานเดินเลยทีเดียวเหนื่อยค่ะในกับการทำงาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปนั่นมานี่นะคะ มาที่เรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้าง ช่วงเดือนนี้เป็นเงินหมุนนะคะ แต่มีดวงจะได้เงินพิเศษ และเงินเข้ามาดีสำหรับบางอาชีพ ให้ระมัดระวังจะเสียเงินในเรื่องที่ไม่สมควรจะเสีย โดยเฉพาะท่านที่ชอบสั่งสินค้าออนไลน์ ระมัดระวังให้มากๆ จะได้สินค้าที่ไม่ตรงปก หรือไม่ตรงสเปคที่ท่านสั่งซื้อนั่นเองนะคะ มีอีกหนึ่งสิ่งที่ควรคิดให้มากๆ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงิน หากอยากช่วยอย่าช่วยเพราะสงสารเขานะคะ อยากให้ช่วยเพราะเขาเป็นคนดี เพราะตัวท่านเองเงินกว่าจะได้เข้ามือมันโอ้โห ต้องทำงานหนักมากๆ และภาระภายในบ้านก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกัน หาคนเดียวรับผิดชอบคนทั้งบ้าน ชาวราศีมังกร ฉะนั้นให้คิดก่อนจะรับปากช่วยเหลือใครในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วงเดือนนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับของกินของใช้หรือว่าทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์เกี่ยวกับการเดินทางไปนั่นมานี่นะคะ เงินของคุณจะเข้ามาดีมากๆ บางท่านดีเกินคาด ค่ะบางท่านนะคะ ขายเพื่ออยากให้ร้านค้าอยู่รอด แต่กลับได้รับความนิยมเกินคาด เรียกได้ว่าอะไรที่คุณคาดไม่ถึงมักจะเป็นเรื่องดีๆในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายนะคะ จะได้ลูกค้าแบบงงๆ จะได้ลูกค้าแบบฟุกๆนั่นเองค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกเดือนนี้ค่าใช้จ่ายสูง และมีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ของใครบางคนภายในบ้าน หรือไม่ก็อาจจะเป็นสุขภาพของคุณเองด้วย และช่วงเดือนนี้ภาษีสังคมเยอะเอาการ โดยเฉพาะท่านที่รู้จักคนเยอะๆ รายจ่ายแบบแปลกๆจะเข้ามาหลายครั้ง จะมีเหตุให้ใช้เงิน และเป็นเรื่องที่จำเป็น และหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่จะมีใช้ไม่ถึงขั้นเงินขาดมือนะคะ มาที่เรื่องสุขภาพของคุณกันบ้าง ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมังกร ให้ระมัดระวังโรคประจำตัวจะกำเริบ ภูมิแพ้ต่างๆ และเป็นหวัดได้ง่าย ติดเชื้อง่าย ปวดคอ ปวดไหล่ ไอจาม และข้อสำคัญมีดวงจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เช่น มีดบาดน้ำมันกระเด็นเดินชนนั่นชนนี่ หรือโดนสัตว์เลี้ยงข่วนเอานะคะ เล่นกับเขาอยู่ดีๆ เขากลับข่วนซะงั้นประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของสุขภาพ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีมังกรเดือนตุลาคมนี้ ให้คุณดีขึ้นตามบุญและวาสนาของคุณเอง ให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเจอกันใหม่คลิปหน้า กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ